เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา พามาลุย ที่ไร่ จะมาตัดไอ้เนี่ยใบใบมะพร้าว เดี๋ยวไปติดตามว่าเราจะทำอะไรตัดใบมะพร้าวแต่ต้องเลือก เลือกก้านในสวยอะบี โอ้ยใบหมอหยอดอันนี้ไม่บานเลยอะฟัก
ปาด มะม่วง
น้ำฟักทั้งฟักทองมาเลยวะ
นี่ แต่มันยังน้อยอยู่ อุ้ยมีเปรย์ด้วยไปอะ ใบเตยก็มี
นี่เหรอ
นู่นน่ะ
อืม โอ้ยเย็นสบายเนี่ยนอน อืม
แล้วก็มีหมาหนึ่งตัว ชื่อ อะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
เธอชื่ออะไรเธอ เธอเธอชื่ออะไรหืม ทำไมน่ารักจังเลย เจอยังอ่ะ
ดูกิ่ง ลำไม่สวยอ่ะโอ้โหไม่มีจะเพี้ยวะ
นั่นไง เนี่ยกิ่งเนี้ย ได้อยู่
เนี่ยอันนี้อันนี้สวยหน่อย
อืม
นะ
ตัดไปทั้งกิ่งแหละ
ใครจะลากไปละบ้าเนี่ย
เออเราก็ลากกันไปเองไงป้า
เป็นขยะเนี่ย
แล้วก็ไปโดนหมอปลาด่าที่บ้าน
เออมันเป็นขยะเนี่ย
เผื่อมันใช้ไม่ได้ก็ตัดไปก่อนจะได้ไปเลือกได้ แล้วเราจะหอบไปยังไงเอาไปทั้งทางอ่ะไปง่ายกว่าเอาไปมัดไปนะเราไม่มีอะไรมัดไป
โหดูดิมีแต่เพี้ยลงนั่นเลย เช็ดที่ผาเลย
ไปบ้านกับเราไหม ไปอยู่บ้านกับเราไหมเธอ น่ารักจังเลย ทำไมน่ารักขนาดนี้
โอ้บี บ่อปลาหน้าอาบนะ
ป้ายาย่าร้อนไหม
ไม่ดีนะ
ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
เราเล่นน้ำใช่ไหม
พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะว่าวันนี้ป้ายาย่าจะมาตัดเอ่อก้านมะพร้าวไปทำอะไรนะคะ ป้ายาย่าทำอันนี้ให้หนูหน่อย
โอ้บี บีเด่นนี่มันจะเพี้ยนั่นแหละบี
ทำอันนี้ให้หนูที ทำอันนี้ให้หนูที ดูสิ
บีมันจะเพี้ยว่ะ
เนี่ยทำนี้ทำอันนี้ให้หนูที
ฮะอะไรอะ ทำไม
<laughs> ไม่ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมื่อกี้แล้วนะ เอามาหนึ่ง เรียกอะไรหนึ่งก้านนะ
ทาง
หนึ่งทาง
ใช่ไหมใช่ไหมพี่แบ๊บ
เรียกเรียกไงเป็นทางนะ หนึ่งทาง พอตัดออกมาเนี่ยเราก็เลือกอยู่สวยเพราะนี่ว่านะช่วงมันเป็นช่วงล่างช่วงบนจะอยู่สวยแต่เราเอาเอาไม่ถึงหรอกมันอยู่ช่วงกลางต้นพอดีเลยเนี่ยพอตัดมาเสร็จแล้วก็มาให้เนี่ยมันเอามาเช็ดอย่างเงี้ยให้สะอาดเนี่ยปาละนำหน้าที่เช็ดให้นะแต่เกลี้ยงมากเลย เนี่ยพอเช็ดเสร็จแล้วเราก็มา ตัด เอาใบ ตัดเอาใบออก ตัดอุ้ย ตัด เลย นี่
แกมาแกด่าแล้ว
เดี๋ยวเอางั้นเลยเหรอ เนี่ยแล้วก็เอามา ถัก นะถักเนี่ย จะถักปลาตะเพียนแล้วเอาทำให้ป้าออกเอาออกขายนะ
ป้าเช็ดเถอะจ้าไม่ต้องห่วงไหว
ไปออกขาย
มึงไม่ต้องมาสอนกูนะอีปากสักกระเบือ
ไหวอะไรนะคะฮะ
มึงเป็นคนบ้านไหนเนี่ยตำรวจจะมากันเต็มแล้วพี่โน
เนี่ย แล้วก็เอามาถัก
ไม่เห็นป้าไหวไง
ดบอก
เอามาถัก
ป้าไหวใครล่ะ
ไม่ต้องมาบัญชาปากหรอก
อะไรป้าไปหาเรื่องใครอีกล่ะ
ไม่ได้หาเรื่องเลยมันดั้งว่าฉันเนี่ย
เหรออืมเราทำนี่ป้าเนี่ยเราต้องเอาไปขายเย็นนี้มันค่าข้าวเราเย็นนี้สิเนี่ย
โอ้ย ไม่ต้องพูดกันอย่างนี้นะตำรวจจะมากันละ
มัน มันต้องเอาไปเอามาค่าข้าวป้าเราไม่มี
นึกว่าแกจะเก็บไป
ตังค่าข้าวเนี่ย
ป้าแกจะสานปลาตะเพียนไปให้ลูกแกเล่นหรือเปล่า
อืม
นะ
เออแกนึกถึงลูกแกเนี่ยสานปลาตะเพียนเนี่ย
เหรอ
ใช่
แกมีลูกเหรอ
มีสิ
นี่แกเป็นสาวบริสุทธิ์นะพี่แบม
ลูก ลูก
เปิดดังหลายเปิดดังหลาย จะไปยากก่อนเร็ว
กำลังสู้ๆอยู่ กำลังเซรามูนอยู่
เอ่อ
เนี่ยแล้วก็ถักเนี้ย ถักปลาตะเพียน
นี่นำจดกระจนเถอะ
ผับหนุก
ของแม่ที่ทำอะไร
ไปกี่โมง
กำลังเซรามูน
ยี่จดแป๊บเดียวเลยน้องอะ
มอสวดเสร็จที่คนโถเรียก
กำลังเซรามูนอยู่
โทรศัพท์น้องอยู่ไหนยังลุ่มเลยเนี่ย เอาใบมาก่อนเดี๋ยวเขียนให้เออขาวขาวไว้เนี่ยตัวอะไรอะ
เนี่ยแล้วก็ถักเนี่ย
ตัวอะไรแต่ก็
ไม่ยอมเบาอ่ะ
ตะกร้อ
เขาไม่ยอมเบาอ่ะ
เตะนี่พี่แบม
เขาไม่ยอมเบา
ตะกร้อตะกร้อ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเป็นสิ่ง
ไม่ฟังไม่เป็นไร
ดังป่ะน่ะโอ้เบาเบาๆหน่อยดิปิดเพลงหน่อยเร็ว ได้ยินป่ะเนี่ย ได้ยินป่ะเนี่ย ถักปลาตะเพียน อะไรอะป้า
นี่มันมาใส่ตรงขาเราเนี่ย
ใส่อะไรใครก็ใส่อะไรล่ะ
ใส่
ใส่ใส่อะไรล่ะ
จะดูเรียกหยุดไม่ได้หยุดเลยนะ เดี๋ยวจะสวดด่าเลยนะ
อืมตรวจได้อีก
ผมสอนให้คนบริการโหดร้ายกับคุณอย่างนี้นะ บ้านคุณนะ แต่พี่ชายคนโตศักดินรัตดาเหมือนกัน
ป้าทำไงป้า
พูดพูด อ่ะ
อะไรป้าเถอะมานี่สิไป
ไม่เถิบแล้ว
ไปไปอย่าห่างอย่ายากสิเดี๋ยวยากไอ้นี่ไม่ถึง
อ่ะเอาถึงอ่ะ
หยิบไม่ถึง
นี่วางถึง เดี๋ยวพี่จะสวดสับเลยนะ สักกระเบือนะอยู่บ้านตระกูลดีนะพระสงฆ์พูดเลย
อืมอืม
เขาเสกเขาจัดสรรให้
อืม
อะไรกันเนี่ยป้าอะไรอีกอ่ะ
เขานั่งทำงานกันมึงมานั่งทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่โนไปยิงมึง
อืม
เดี๋ยวอัตโนมัติเลยนะพระสงฆ์จัดการ
ป้ากำลังทำงานอยู่เนี่ย
อืม ถามปลาตะเพียนไปขายป้าแล้วไม่มีตังค์
โอ้โหไม่ต้องพูดนะ
ซื้อข้าวเย็นเนี้ย
เรารู้วิธีกินในบ้าน
เห็นอะบอกแล้วแป๊บเดียวแล้วน้องอะเอ้า
ฟาดหน้ามึงเลยนะ
อามพับอะไรลูก
ฮะ
พับอะไร
ครับ
ทำงานอย่างนั่งนิ่ง
ครับมั่วซั่ว
ทำงานก็ทำงานอย่างนี้ มึงมานั่งจ่ายอะไรอ่ะ
ครับไปเนี่ย ครับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เรียกมึงสันดานบ้านกูเลยนะพระสงฆ์พูดคนพูดไปอยู่บ้านใต้
เสร็จละ ผมเสร็จละ
ป้าไม้ตีเราโอ้ย
ปลา ทำพับปลาตะเพียน
ป้าจะไม้มาขึ้นเราทำไมอ่ะ
มันทำยังไงอ่ะ
โอ้ยมึงดำเนินเรื่องนะไอ้เหี้ย
ป้าทะเลาะอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
เจ๊หนูทำดีบอกเอาเอานี่ไปทำมัน
เออ
เอานี่มาขึ้นเราโอ้ยแต่งเรื่องนะเดี๋ยวมึงตายแน่เลยนะ
เออ เนี่ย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 
ศักนิรัตดาวัฒนาดานัยมโน
เนี่ย
เดี๋ยวก็บังเกิดละ
โอ้ย
ป้า
หนึ่งตัวทะดาทานตบมือครับรอเลย
โอ้
หนึ่งตัว มีแอร์อาร์มอะไรมาจิ้ม
ย โอ้ยโอ้ย
อาร์มอะไรมาจิ้มอาร์ม
อ่า
อะไรมาจิ้มเร็ว
มาขับรถเก่งนะ นะขับรถเก่งนะ
นก
ตะก้อ
เอ้ย
ตะกร้อป่ะ
ตะก้อนี่มันตัดกันจริง
พับปลาอยู่ไหน ปลา โอ้ย
นี่ขับรถเป็นไหม
เออเออ ลืมหมดแล้วไม่ก้อนพี่แบมจำได้ป่ะที่
อืม
เคยเคย
ว่าพับนกทรงเครื่องบินนะ
จริงเนี่ย
จริงเมื่อก่อนแม่เคย
ลอน
กูชอบไปทำ
เออ แม่เคยสอนนะไอ้เนี่ย จำไม่ได้แล้วอ่ะพี่เบพี่แบม
ป้าย่าหนูขอก้านหนึ่ง
นกอ่ะ
ไปอะ
เออ
หนูขอก้านหนึ่ง
โอ้ย
มันต้องทำดิลูกไม่ยากหรอก
ทำเป็นเป็น
ทำ
มันน้อยเลย
ทำได้เลย เออ
เออ
อะไรอะป้ามีอะไรอีกอะ
มันเอาไว้นั่นมาจิ้มหน้าหนูเลย
ใครอะใครอะ
ถือที่มือมันอะ
อ้าว
โอ้เรากำลัง ถือของจะมานั่น
อะไรก็ต้องแบบ
ป้าแกไม่ได้ทำแต่แกห่วง
เจ๊เจ๊ไม่ต้องไปเชื่อมันนะ
ใช่ใช่
นั่งทำกันมันมานั่งเล่นอย่างเงี้ย
เล่นอะไรป้า
เออ
ป้าก็ทำตามแกสิ
ปากสักกระเบือบ้านกูนะ
ป้าจะมาบ่นอะไร
พระสงฆ์สอนมาเลยเดี๋ยวตำรวจมากันแล้ว
แกไม่ได้ทำอะไรแกนั่งบ่นแกนั่งด่า
อ้าว ทำไมอะป้า
มันมานั่งแย่ชาวบ้าน